อย่าเปิดร้านชำถ้ายังไม่รู้ 5 เรื่องนี้ เรื่องแรกยอดขายที่ได้ในแต่ละวันจะเอาไปใช้ทั้งหมดไม่ได้ต้องหักต้นทุนสินค้าออกก่อน เห็นร้านค้านับเงินวันละหลายพันอย่าเพิ่งคิดว่ารวย ขายของวันละ 3,000 ไม่ได้แปลว่าได้กำไร 3,000 ต้องหักต้นทุนสินค้าค่าเช่าค่าไฟไหนจะของเสียหมดอายุด้วย เรื่องที่ 2กำไรร้านชำไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ขายของดีไม่ได้แปลว่ากำไรจะดี บางอย่างซื้อง่ายขายคล่องออกไวก็จริงแต่กำไรน้อยมาก ยืนขายทั้งวันแต่จบวันปิดยอดแยกทุนออกกำไรเหลือนิดเดียว เรื่องที่ 3ทำเลดีอย่างเดียวไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าร้านจะอยู่รอด แต่คู่แข่งก็สำคัญไม่แพ้กัน มีร้านค้าเปิดอยู่ก่อนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาร้านใหญ่กว่าขายถูกกว่าก็ต้องคิดให้ดีว่าจะสู้ยังไง เรื่องที่ 4 เปิดร้านชำเหนื่อยกว่าที่คิด เพราะรายได้เป็นรายวันเลยหยุดไม่ได้ ยิ่งช่วงเทศกาลจะขายดีอาจต้องเปิดร้านถึงเที่ยงคืนกันเลย ไหนต้องออกไปซื้อของยกของแบกของเองถ้าไม่มีคนช่วย เรื่องที่ 5 สุดท้ายขายของเก่งแต่บริหารเงินไม่เป็นก็ไม่มีทางเก็บเงินได้ ขายยัง